TawanReview สวัสดีครับ หลังจากที่เครื่องบิน Cessna 337 บินตกนี่นะครับ แบบนี้ เราจะมาดูวิธีซ่อมกันนะครับ ทางซ้ายเนี่ยเป็นสภาพเมื่อตกแล้วนะครับ ทางขวาเป็นสภาพที่ซ่อมเสร็จ ในวันนี้นะครับ พี่ออสแห่งสนามบินเล็กบ้านครัว จังหวัดสระบุรี จะมาแนะนำวิธีซ่อมเชิญชมครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เรามาดูเครื่องบินอันนี้ใหม่ๆนะครับกำลังจะ First Flight สภาพสวยงามมากยังสมบูรณ์อยู่ สวยงามจริงๆนะครับลำนี้ทำโดยน้องติ๊กสระบุรีนะครับ ตอนนี้พอเครื่องบินตกเสร็จเรียบร้อย เราจะเห็นว่าส่วนหัวเครื่องบินเนี่ยขาดนะครับ ขาดทั้งแก้มซ้ายแก้มขวา เริ่มต้นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่ออสสนามบินเล็กบ้านครัวสระบุรีนะครับ ที่ทำการซ่อมให้แล้วผมขออนุญาตถ่ายคลิปมาเลยนะครับ ก็สังเกตว่าจะใช้ตัวปืนกาวเนี่ยนะครับ ยิงเชื่อมข้างในเป็นโฟมเข้าไปก่อนนะครับ ทางซ้ายตรงด้านแก้มนะครับ แล้วก็ด้านขวา เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเอามาต่อกันพอต่อกันเนี่ยเราจะไม่วางท่านี้นะครับ ก็ให้ยกขึ้นตั้งฉากเพื่อให้น้ำหนักข้างบนเนี่ยส่วนของมอเตอร์เนี่ยกดลงมา อันนี้ก็อาจจะต้องให้พี่อีกท่านหนึ่งช่วยถือนะครับ พอจับตั้งนะครับ ก็ดูถ้าเห็นมีช่องที่จะหยอดกาวเข้าไปได้อีกเนี่ย เราก็ใช้ปืนกาวหยอดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นใช้เทปใยสับปะรดเป็นตัวเชื่อมนะครับ จะเชื่อมในแนวตั้งกับแนวนอน เราจะเริ่มที่แนวตั้งก่อนนะครับ เชื่อมตรงรอยที่ขาดเนี่ยนะฮะ ทางด้านแก้มขวาของเครื่องบิน ด้านใต้ท้องเครื่องบิน นี้เป็นแก้มขวานะครับ ต่อตรงรอยต่อนะครับ ระหว่างส่วนบนกับส่วนล่าง ส่วนที่ขาดเนี่ยฮะ เราก็เชื่อมตรงรอยต่อ ไม่ยาวมากนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระเรื่องน้ำหนัก หลังจากนั้นเราทำส่วนใต้ท้องเครื่องบิน นี่นะครับ ติดเข้าไป อุปกรณ์พื้นฐานเลยนะครับ เวลาเราไปสนามนะครับ เทปใยสับปะรด ปืนกาว มีดคัตเตอร์ แค่นี้นะครับ เตรียมซ่อมได้ <laughs> เอาละครับ เสร็จแล้วก็เชื่อมแก้มซ้ายของเครื่องบิน ในแนวตั้ง พอเชื่อมแนวตั้งเนี่ยก็จะขนานกับตัวลำจากนั้นนะครับเราก็เชื่อมแนวนอนนะครับ ขนานตรงใต้ท้องเครื่องบิน ติดยาว จากด้านขวาไปด้านซ้ายเนี่ยทับอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นการยึดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ต่อจากตรงนี้ก็จะเป็นการซ่อมในส่วนของ ห้องนักบินนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงบริเวณที่เราทำเป็นเหมือนเป็นกระจกเนี่ยมันฉีกขาด แล้วก็ใช้ใยสับปะรด ติดทั้งด้านขวาด้านซ้าย เสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้นะครับ ง่ายมาก ครับ ซ้ายคือตก ขวาคือซ่อมเสร็จเรียบร้อย เนียนมากนะครับ เหมือนใหม่ พร้อมบินต่อได้ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ